สองนาฬิกาสองเครื่องเล็ก กับจับ
วันนี้ลูกค้า
เป็นเล็กเป็น
สิบบาทสิบบาทครับพี่น้องครับกำละสิบบาทสิบบาท
เปลี่ยนสายนาฬิกา
โอ้อ่อนสอนผักนะครับตลาด
สายนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
ตลาดนัดเสาร์วันพุธ
นาฬิกาของมือของนิดหน่อยของผู้ใหญ่
มาเอาเด้อค่ะกล้วยสุกเขียวกล้วยสุกเขียวนะคะมื้อนี้เด้อ
นะครับที่จะเป็นเครื่องเล็กเครื่องมือ
อืม กล้วยสุกเขียวก็มีบาทนี้แนวไดโน่บาทนี้ครับ
ตะปูกอดปูกอดกอดตอก
กล้วยสุกเขียวค่ะ
นะครับ
มันสุกแล้วแม่นบ่ครับนั้น
นะครับ อ่าปก
เอาไปแหนบ่สิสิฝาดฝาดบัดนึงซะนั่น
ตับเลือด
อู้บรรยากาศครับพี่น้องบ้านเฮากำลังมาครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนำเนาะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่ครับเสาร์วันพุธที่หนึ่งครับมื้อนี้ครับเสาร์วันพุธที่หนึ่ง มกราคมนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตอนนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงซีซันบรรยากาศตลาดนัดเสาร์วันพุธ บ้านหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิงบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีปีใหม่
บรรยากาศปีใหม่ครับ
สองนาฬิกา
ไปครับพี่น้องครับเลาะเบิงบรรยากาศนำกันโอ้อากาศเย็นคือเก่าครับมื้อนี้
ที่หนึ่ง
อากาศเย็นๆต้อนรับปีใหม่
มกราคมสองพันห้าร้อย
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับไป
พี่น้อง ท่านพี่น้อง
ไปเลาะเบิงบรรยากาศนำกันครับ
นะครับกับงานสองนาฬิกาสองเครื่องเล็กนะครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่พี่น้องนะครับ
เท่า งามๆมีคือเก่าเลยครับเท่าอีแม่ทั้ง
ผ่านมาแล้วมาขึ้นขนมจังไรไปก็มีหรือว่าสักตื่นก็มีอยู่
ไข่ได้หา มันดีได้ถุงห้าสิบ
อ่ะ
กองยี่สิบบ่แม่เท่า
ตลาดนัดพี่น้องกับงานสองนาฬิกาสองเครื่องเล็กนะครับเครื่องเล็กเครื่องมือสร้าง
กองละยี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับ
สิบเท่าก็ได้
แวะกับมาพี่น้องแวะ
เท่าใหม่ๆงามๆมาแต่กรุงเทพก็มาซื้อเท่านะครับพี่น้องครับตลาดนัดเสาร์วันพุธบ้านหนองผือครับทางนี้
นะครับแต่เชียงทางเปลี่ยนสายนาฬิกา อ่า นะครับ
โอ้อากาศเย็นหลายครับมื้อนี้ครับ
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆพี่น้องคุณแวะกับมาคุณกระสับนะครับแต่เปลี่ยนทางแต่เปลี่ยนสายนาฬิกาใส่
บักหอยขวาอู้มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง แม่เฮ็ดเป็น
กันสาย
กองหนึงบ่ครับเนี่ย
เล็กเครื่องมือสร้าง
บ่เฮ็ด
นะครับพวกกุญแจ
วางไว้แล้วบัดนี้อยากได้ก็
โง่วางไว้ซื่อ
ตัวที่ตัว
สั่งโลดค่ะ
พี่น้องนะครับ
ซื้อไปแล้วไปถ่ายน้ำก็ซื้อน้ำเห็น
ๆซื้อ
บนเป็นที่ล็อกกุญแจเลือดกุญแจ
บ่บ้าวอะนะ ไปถ่ายอยู่ประเทศ
อัน
เข้ามาโค้งไฟยาวมือนี่พี่น้อง
ลาวถ่าย
นะครับพี่น้องครับเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันนี่ครับ
ใช้กันล่ม
โอ้ตลาดเสาร์วันพุธนะครับตลาดเสาร์วันพุธบ้านหนองผือ
มีทุกชนิดพี่น้องเลือกลองใช้เบิ่งเอา หลายๆเบอร์นะครับมีทั้งบวกทั้งลบพี่น้องเบิ่งแว่นขยายนะครับ
หลายๆนี่จะเป็นผักนะครับพี่น้องครับนะ ผักบ้านผักบ้านครับ
เอาสายตาของล่องเอาเลยพี่น้องนะครับเราถอดออกจากซ่องล่องใส่เบิ่ง
ผักบ้านเฮาเพิ่นปลูกเองขายเอง
นะครับแว่นกันแดดกันลมแว่นแฟชั่นมื้อนี้พี่น้องกับนี่นะครับ
ของหัวของสวนครับ
อ่า
อ๋อดอกกระหล่ำ
สำหรับงานสองนาฬิกาสองเครื่องเล็กพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับอ่าเริ่มปีใหม่เริ่มมือใหม่พี่น้องนะครับพุธที่หนึ่งนะครับ
ดอกใหญ่ๆ รุ่นนี้ยังห้าสิบบาทคือเก่าป่ะครับ รุ่นนี้ใหญ่ห้าสิบบาทคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
อ่ามือแรกมือ
ผักบ้านเฮาแถวบ้านบุงบุงเขียวครับเพิ่นปลูก
โหมโลรถพี่น้องนะครับเนาะกับงานสองนาฬิกาสองเครื่องเล็กพี่น้องนะครับแวะเลือกแวะจับไปชุ่มกันอ่ะพี่น้องจะได้สินค้าตัวใด
ห้าสิบสี่สิบสามสิบ ตามขนาดครับผม
ลองแวะมาถามเบิ่งพี่น้องกกแว่นตานาฬิกาขอมือนาฬิกาปลุกมือพี่น้องหรือจะเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่
อ่ะเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับเข้าไปทางในครับ
หรือจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องมือสร้าง
ทางในจะเป็นโซนผักบ้านหลายๆนะครับมื้อนี้
นะครับพวกวิทยุเอ เอ็ม เอฟเอ็ม มือนี้พี่น้องนะครับตู้ เอ็ม พี สาม ลำโพง เอ็ม พี สาม แวะมาเบิ่งเอาพี่น้องแม้กระทั่งหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใบหน่อยใบใหญ่
นี่ครับดอกกระหล่ำ หลายอยู่นะครับพี่น้องครับดอกกระหล่ำ กำลังออกหลายกำลังมาหลายครับอากาศเย็นๆ
สินค้าหลายตัวพี่น้องนะครับอ่ะย่างมาทั้งพี่เลยพี่น้องนะครับตามกระแสเสียงมาเลย
โอ้เต็มไม้เต็มมืออีเนี่ย มีแต่ผักแล้วครับ แอดตื่นสายครับเมื่อคืนนี้ข้าแต่ถา ถานับถอยหลังอยู่ มาสายแล้วเด้อครับแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาก็บ่ทันหลายเด้ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นสิพากันนอนกันหยังกันนะครับเพิ่น เพิ่นเข้าดาวเด็กเนาะเมื่อคืนเนาะ อืม ลำอิหยังครับ ลำกระพุก โอ้ โอ้ ครับ ลำกระพุก ผมเคยเห็นแต่แบบหลายๆนะ
อันนี้อันนั้นล่ำใบมัน
โอ้โอ้ตัวนี้ลำดอกมัน
ล่ำดอก
อืม ครับ อ๋อตัวนี้ลำลำดอกมันเนาะครับเนาะ ตัวนึงหันลำต้นมันมันเป็นหลายๆลำกระพุกเด้อครับเด้อ เขาจะเอาไปเฮ็ดจังไดกินแม่
ไปเผา
เผาเอา
เผาแล้วก็
ไปอ้อมไปไปแกงบ่
ใส่หอยมันสิ
โอ้
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
คล้ายๆบอนคล้ายๆอันนี้เนาะครับเนาะ
ไปต้ม
อืม ครับ
หายอันขั้นน่ะนะ
อ๋อมันต้อง
กินเป็นแต่บ่เคย
<laughs> ผมบ่เคยกิน ปลาเป็นปลาอีหยังล่ะทางนี้ ปลาปลามาแต่ไสนี่พ่อ ปลาแม่น้ำบ่ครับเนี่ย
ปลาแม่น้ำครับ
อืมปลาอีหยังแนวนี้คืออ้วนตกปอกดีแท้
มันอ้วนอยู่แล้วปลาเทโพเนี่ย
โอ้ปลาเทโพ ตกปอกครับเป็น
ปลากดปลาเทโพ
ตัวนี้ปลากดโลเท่าใดครับปลากด
ร้อยห้าสิบครับ
ปลากดร้อยห้าสิบบาทเด้อครับ งามเนาะ ตลาดนัดเสาร์วันพุธบ้านหนองผือครับยังพอมีได้กินอยู่ ไปเดี๋ยวเราเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในนำกัน โอ้อากาศเย็นครับพี่น้องบ้านเฮาก็มาบ่ทันหลายปานใดเด้อครับมื้อนี้ ปูนาก็ยังพอมีคือเก่าเด้อครับทางนี้ ปูนาปูนาถุงละยี่สิบบาทคือเก่าเนาะแม่
มันมันบ่แม่ บ่แม่
อ๋อ ครับหนูอีกำก็มีเด้อครับพี่น้องครับ
มันม่วงยี่สิบห้า
มันมันมันทางนี้
รอบสีใดค่ะ
มันม่วงมันขาวยี่สิบห้าบาท เผือกห้าสิบบาทครับทางนี้ครับ มันแสงบ่นี่ครับ มันแสงมันแสงครับ มันแสงมันเผาก็มี เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับอากาศเย็นๆมาเนี่ย
มีดักแด้ด้วยจ้าโลละร้อยค่ะ
ดัก ว้าครับนี่ครับซอยผักโซนผักครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับ อากาศเย็นๆหนาวๆมา เท่าเท่าเพิ่นมาคือเก่านะครับเท่างามๆครับ <laughs> กองละสองบาทได้ไหม
กล่องละเศร้าค่ะแม่ เอาไหมค่ะ
เท่าไหมงามๆเท่ายามนี่งามเนาะครับเนาะ เป็นเท่าไหมเด้อครับยามนี้ กล่องละยี่สิบบาทครับ งามๆผู้เก่าขายอยู่นี่ยามมื้อแลงเพิ่นยังไปคือเก่าบ่ครับตลาดโอท็อป เขาเอิ้นตลาดหยังก่อน ตลาดโอท็อปหนองผือเนาะ
อันน่ะหมู่
ไผมาบ่ทันยามเช้าเด้อครับเด้อยามมื้อแลงตลาดโอท็อปครับเท่างามๆมีคือเก่า ไปซื้อน้ำเอื่อยเพิ่นได้ครับตลาดโอท็อป ตอนนี้มาซื้ออยู่ตลาดเช้าเขากันครับ มุมทางนี้จะเป็นปลานะครับปลาคอปลาคอ ปลาช่อนปลาช่อนปลานิ่น ปลาคอปลานิ่นครับทางนี้ครับ เอามาเบิ่งของกิน ของอยากบ้านเฮา
เอาไว้เอาไว้ข่อยเด้อไปสองเด้อ
กบถุงละห้าสิบ พอซื้ออยู่ตัว
ยายจ๋าไม่ต้องข่อยสิเอา
กบ กบเขียดยังพอมีได้กินนะครับ ถุงละห้าสิบถุงใหญ่มีถุงหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะแม่เนาะ มีถุงเดียวครับ พวกถุงหน่อยนี่จะห้าสิบบาท อืม <laughs> กบขุดกบอันน้ำหู กบขุดกับปูครับ บรรยากาศก็ บ่ทันคึกคักปานใดครับมื้อนี้ครับพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเข้าดาวเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยนอนตื่นสายแหน่จักหน่อย อ๊อด ผักกะหล่ำใหญ่
เอาเช้าบาทนี้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อหัวละเช้ากับหัวบักใหญ่กัน
หัวละเต้าหัวบักใหญ่เลย
<laughs> ครับยามนี้ซื้อแล้วครับจักหน่อยแพงเด้อผักบัดนี้
ของอีสานเป็นแบบนี้ล่ะ
ครับ
มันบ่คือในของในกรุงเทพแต่ของในกรุงเทพมันแพงเด้
แม่นในกรุงเทพแพงอยู่เบิดปี
แม่น
ตัวนี้
จักว่าหน้าใดหน้าใดแพงหมดปีสี่ชาติ
แม่นครับ ตัวนี้มันเป็นผักบ้านเฮาเนาะ ผักบ้านเฮามันก็ถูกแหน่จักหน่อย
ตรงตกเสียนอยู่ไสเอาไม่สิฮู้บ่
<laughs> บรรยากาศตลาดผักคือเก่าครับตลาดผักพี่น้องบ้านบุงเขียว ลูกค้าก็บ่ทันปานใดครับมื้อนี้เพิ่นค่าเข้าดาวอยู่เมื่อคืนนี้นอนบ่ทันตื่น
ยังอีกแล้วบัดนี้
<laughs> กำละสิบบาทสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ กะหล่ำก็งามๆกะหล่ำก็ปลูกเองครับนำบ้านเฮา ปลูกอยู่เลาะฝั่งโขงริมโขงดิน แม่น้ำโขงครับ โอ้ มีแต่แนวละสิบ บักเขือถุงใหญ่ๆสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ
ฟังไปฟังมานะครับนะครับมาเลือกไปเข้ามากับมาชม
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนผักครับอ่อนซ้อนผักพี่น้องบ้านเฮาพุ่น
สนับสนุนในสนุกสนานสมเด็จนะครับเพียงเล็ก ประจำ
วันนี้ลูกค้า
ครับ
สิบบาทสิบบาทครับพี่น้องครับกำละสิบบาทสิบบาท
เพียงสายนาฬิกา
โอ้อ่อนซ้อนผักเด้อครับตลาด
นาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ตลาดนัดเสาร์วันพุธ
จากขอเบอร์
มาเอาเด้อค่ะกล้วยสุกเขียวกล้วยสุกเขียวนะคะมื้อนี้เด้อ
อืมกล้วยสุกเขียวก็มีบาทนี้แนวใดเนาะบาทนี้ครับ
ปูก่อนปู
กล้วยสุกเขียวค่ะ
มันสุกแล้วแม่นบ่ครับนั่น <laughs> เอาไปแหนบ่สิสิฝาดฝาดบัดนึงซะนั่น <laughs> อู้บรรยากาศครับพี่น้องบ้านเฮากำลังมาครับเมื่อคืนเข้าดาวหั่นนะ ลูกซ่าเนี่ยจักหน่อย จักหน่อยพุ่นล่ะครับลูกค้ามันสิมาหลาย บางคนก็สอดแจ้งนะก็มัน <laughs> ปีละเทื่อครับปีละเทื่อเข้าดาว ครับบรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮากำลังเข้ามาหลายนะครับเด้อ สิบบาทสิบบาทแม่เรา ตอนนี้เป็นสมุนไพรนะครับ ขมิ้นชันหวานหอมครับทางนี้ครับ
หวานหอมบ่
หวานหอมครับแม่ตัวนี้ หายากแน่เลยเด้อครับหวานหอมทุกมื้อครับ บางคนเพิ่นก็ยังปลูกไว้เพิ่นรักษาพันธุ์มันไว้นะครับเนาะมันขายได้เด้อครับหวานหอม เป็นสมุนไพรอะไรอีกอย่างเอาเฮ็ดน้ำหอมยำสรงน้ำพระเนาะครับเนาะ โอ้สอนนะครับบรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดผักก็บ่ทันคึกคักปานใดดอกครับเพราะว่า ก็คือว่าเนาะเมื่อคืนนี้ สังสรรค์กันนะครับเป็น มื้อสุดท้ายของปีวันสุดท้ายของปีครับ หมากหวายก็ยังมีคือเก่าครับน้ำเบื่อยเราผู้เก่าเรานั่งขายหมากหวายอยู่นี่ครับ หมากทันถุงละยี่สิบบาท ครับ ท่านสามรถมาใหม่ๆสดๆ
พอแล้ว
เก็บใหม่ๆเลยตัวครับนะ อืม
ได้
หมากทันสามรถนะครับพี่น้องครับกำลังออกหลายหมากทันนาเนี่ย บ่ทันคึกคักปานใดครับ อากาศเย็น
ร้อยแปดมันใหญ่อีหลีเด้ เจ็ดร้อยเจ็ด ตีกัน
มันตีกันบ่เด้วปลาดุกอีแม่
ปลาดุกจ้าปลาดุก
โลเท่าใดแม่มื้อนี้
โลละแปดสิบบาท
แปดสิบคือเก่าครับ
จ้า
กบแล้วแม่
ร้อยเศร้าจ้า
กบร้อยสาวตัวมันโตคล้ายๆกบหน้าเลยครับ
เออใช่มัน เฮาบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารมันคักนะธรรมชาติมันปล่อย
อืมบ่ บ่ต่างกันกับกบ อันอีแม่มีเบอร์โทรบ่
ฮะ
บอกว่ามีแม่ผู้นึงเพิ่นว่าถามเบอร์โทรกบให้แหน่เพิ่นว่า
เอาหยองเอาให้พ่อเพิ่นแหน่ เพิ่นว่าอยากได้
เพิ่นมีเบอร์เบอร์โทรบ่เทื่อเพิ่นโทรมาถามเพิ่นจักได้อัน เพิ่นจักได้กบอันนี้นะ
เพิ่นอยากได้
เบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สามศูนย์หกหนึ่ง
สามศูนย์หกหนึ่งเนาะครับเนาะ คุณแม่หยังเนี่ยครับ
แม่สอ
แม่สอเพิ่น เพิ่นมีแม่นบ่อยู่อยู่อยู่บ้านก็มีนะแม่เนาะ
แม่น
ครับเทื่อเพิ่นสิเข้าไปเบิ่งนำมันนะ เพราะว่าเพิ่นเห็นผมเอาลงเพิ่นว่าอยากได้อยู่นะ กบเด้อครับกบพี่น้องครับทั้งกบทั้งปลา
จ้ะ
กบโลละร้อยยี่สิบปลาดุกโลละแปดสิบบาทครับ
บอกแม่ป๋าก็มี
<laughs> ปลาก็มีปลาก็มี
บอกเพิ่นนำ
แม่เราขาย
อร่อยเนาะ
ครับ โอ้อากาศเย็นหนาวบ่ลูก มากับลูกชายครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆกบน้ำแม่เราบางหันกบเลี้ยงเด้อครับพี่น้องแต่ว่า ตัวมันดำๆแม่เหมือนพันธุ์กบหน้าเลยมันบ่อ้วนแบบ สันๆนะนะครับมันเป็นตัวยาวๆดำๆ คล้ายๆกบหน้า
เรียน ใส่หูรับจำใส่ไป
ของขายยังหลายคือเก่าครับฝั่งทางนี้จะเป็นแซนด์วิชแซนด์วิช แซนด์วิชทอดสิบบาทไก่ทอดไก่ย่างครับ อ่า มา เข้ามาในนี้เริ่มแออัดนิดจักหน่อยแล้วครับพี่น้องครับ มุมทางนี้เพิ่นซื้อลูกชิ้นทอดด้วยครับ อากาศเย็นๆอากาศหน้าหนาวเอ้า ไปจังไดครับ ร้านปลาทูอีแม่เราก็ขายดีคือเก่าครับพี่ ลูกค้าร้านปลาทูตลาดนัดเช้าวันพุธ บ้านหนองผือครับเขาแถวคือเก่า เขาแถวซื้อปลาทูคือเก่าครับพี่น้องครับ ของกิน ง่ายๆครับปลาทู ผมอย่างเฮ็ด ฟางก็ยังพอมีได้กินนะครับ เฮ็ดฟางเฮ็ดฟาง โอ้ถ่ายยากในจังหน่อยครับมาแถวนี้ อยากแออัดในจังหน่อยอยู่ ฝั่งนี้ปลา เอ้าเทียหน่อย กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆครับ แออัดในจังหน่อย
มาตลาดให้อายล่ะ
เอ่อ ฝั่งท่านี้เป็นปลาคอครับปลาคอก็ยังพอได้ขายนะครับขายดีอยู่คือเก่า
เลือกได้ครับเลือกได้เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลย
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
ท่านปะคอใหญ่
แน่
เธอมาซาไปฉันขายไปโลกัน
มีปลาคอใหญ่มี
ปลาโลละ
ปลาคอใหญ่มีป่ะครับมาเนี่ยแต่ว่าขายไปแล้ว
บ่อยู่ทางหลังมี
โอ้
เดี๋ยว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 ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อ้าวถ้าพอแล้วพอซักเราสิไปเอาปลาคอใหญ่อยู่ครับ คั่วปลาอยู่เพิ่นกับปลาปลาไปได้ได้บ่า ครับ
เอามาใบลอยเอาใบหาลอยจะไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับลูกค้าเพิ่นซื้อปลาคอพอได้ขาย อ่าเพิ่นได้พนักงานมาซอยพร้อมมื้อนี้
แป๊บนึงนะคะลูกค้า
อ๋อ
พ่อมึงสั่งปลาคอใหญ่เพิ่นแน่
ปลาคอใหญ่สั่งเนี่ยครับ
เพิ่มม่วง
เออพอสักปลาคอใหญ่คือเก่าครับ
ของแท้ครับ
ของแท้คือเก่าบัก
เอาไหมปลามัน
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
ครับผม
อีพ่อเพิ่นเอาปลาได้หั่นในถุงสั่งให้เพิ่นนะ
เอาไปแปะสายเลยเนาะ
รุ่นใหญ่ๆนี่โลเท่าไหร่ซั่นพ่อ
ปลาคอใหญ่ร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบครับขายบ่แพง
โอ้ตัวใหญ่ๆก็ร้อยห้าสิบ
แม่น
โอ
กิโล้ได้บ่เป็นโตเด้
ครับครับ
กิโล
กิโลละร้อยห้าสิบคือเก่า
อ่าเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด
<laughs> มีคือเก่าเลยครับปลาพอสัก
เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด นี่ป่ะครับ
สั่งให้เพิ่นเพิ่นเอาสองตัว
โลละร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวใหญ่ๆนะครับมันตามไซส์ตามขนาดมันตัวน้อยลงมาก็จะราคาถูกลงมากว่าเก่าครับ ปลาคอใหญ่พอสัก
จ้าจ้าได้ได้ได้กินนะ
ว่าครับว่า
สามโลกะ
อยากได้เดี๋ยวเขาจังแวะมาซื้อ
สองโลกะ
พี่
สามร้อย
หามาพอทีมงานพี่ป้าแต้มสไตล์ไทยบ้านครับได้อีหยังละครับนั่น ได้ปลา
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวไปเฮ็ดจังได้กินมัน
เอามือปิ้งกินกับตำบักถั่ว
<laughs> เอาไปปิ้งไปปิ้ง
แม่นครับ
ห่านพอซักปลาคอใหญ่ครับ ฟังทางนี้ก็จะเป็นผักกองละยี่สิบบาทเป็นมัดมัดละสิบ ผักบานผักบานครับทางนี้ครับ มันสอนตลาดในผักบานหลายๆนะครับ ห่านขนมจีน ขี่ยางขี่ยาง ขี่ยางอ้อยไฟ
เฮ็ดละครค่ะเฮ็ดละคร
<laughs> เห็นละครมา <laughs> ลงกันแน่นอนครับเนาะเห็นละครกับขี่ยาง แมงถอดก็มีนะครับกับแก้มนะครับเนี่ย จิ้งหรีดกับแมงสะดิ่ง
ไข่ดีด้วยค่ะไข่ไข่
อืมมันกำลังไข่เด้อครับ อ่าไข่มดแดงไข่มดแดงจักบาทครับเนี่ย อ๋อกองละห้าสิบบาทครับ มาแต่กรุงเทพยังพอได้กินนะครับนี่มีไข่ตรงร่วมมานำละ งามอยู่กองละห้าสิบบาทครับ ตลาดนัดเสาร์วันพุธครับมื้อนี้ตลาดนัดเสาร์วันพุธบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีมีให้กินครับไข่มดแดง มาบ่ทันหลายปานใดดอกครับแต่ว่าก็ ก็พอมีได้กินอยู่เด้อครับเด้อ
อันละสิบละสิบนะคะ
<laughs>
ทุกอย่างสิบบาทเด้อนี่อยู่นี่เด้อ
ทุก ขนมมีพอเราทุกอย่างสิบบาท อืมมื้อนี้เพิ่นคือบ่ได้เท่ามื้อนี้ เท่าเบิดแล้วบ่ครับเพิ่นเหมาเบิด <laughs> มื้อนี้เอื้อยเราได้ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงแมงจีซ้อน มันจะมาอยู่เรื่อยๆบ่ครับไข่มดแดงที่นี่เฮาหาเรื่อยๆบ่
หาเหลืออยู่
อืม ครับห้าสิบบาทบ่ครับ
ขายสี่สิบ
สี่สิบเท่านั้น อ่าอยู่นี่สี่สิบเด้อครับพี่น้องนี่ หลายหลายหลายอยู่ครับพอกินอยู่
ซีเบิ่งอะไรยัง
เอื้อยเราบ่ได้เท่าครับมื้อนี้เราได้ไข่มดแดงมา ตลาดนัดเช้าวันพุธเข้าเบิดมื้อนี้ สงสัยลูกค้าเพิ่นเหมาไปเบิดแม่นบ่ <laughs> ลูกค้าเพิ่นเหมาเด้อครับ ลูกค้าเหมาไปเบิด อ่าทางนี้แม่นแมงจีซ้อนตัวนี้ จีซ้อนครับพี่น้องครับคั่วแล้วแล้วเด้ ผักสะเดางามๆมัดละสิบบาท อืมแมงจีซ้อนเด้อครับเอาไปเฮ็ดกับแกล้มเด้อนี่เด้อ ตลาดนัดเช้าวันพุธครับ โอ้บรรยากาศอากาศเย็นๆครับ ของกินก็หลายคือเก่าแต่ว่าลูกค้าก็สิบ่หนาแฮงเด้อครับมื้อนี้ครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนสงสัยเพิ่นก็สิสังสรรค์กันแหน่จักหน่อย สังสรรค์กัน บางคนก็ฮอดเช้าพู้นล่ะ บักพริกงามๆซาวบาทบ่ครับแบบนี้อืมจั่งซี้ซาวบาทครับ บักอื้อมันหน่วยใหญ่ๆโลละสิบบาทครับ โอ้บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักคือเก่าเลยครับ ตลาดนัดเช้าวันพุธบ้านหนองผือ มุมปิ้งย่างโซนปิ้งย่างกวนกรุบคือเก่าแต่ว่าก็บ่หนาแฮงสายๆเด้อครับพี่น้องครับไอ้ผมคิดว่านะสายๆลูกค้าจั่งสิมาหลายอ่าทางนี้ผักกะเดา
ผักสะเดาเด้อค่ะ กินกับหยังกะลวกแซ่บอีหลีนี่
<laughs> สะเดาบ้านเราตัวครับนี่
สะเดาบ้านเฮาค่ะ
อาดออกแล้วเด้อครับมักสะเดาบ้าน มัดเท่าใดแม่
แต่ว่าคนต่างประเทศขายค่ะ
<laughs>
<laughs> มัดละสิบค่ะ
มัดละสิบบาทสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับโอ้ย
ไปอันบ่แม่น
ต่อสวรรค์สะเดาใหม่ๆสดๆพู้นลูกค้าเพิ่นมาเหมาเอา
ที่ว่าน่ะคือให้พี่บุญไปลวก ไปลวกผักสะเดาให้แน่
อาดครับ สะเดาบ้านเฮาออกแล้วเด้อครับสะเดาบ้านเฮาออกมันจะใหม่จะสดแซ่บๆครับบรรยากาศก็บ่คึกคักปานใดครับมื้อนี้ครับ มันยังเช้าแหน่จักหน่อย พี่น้องบ้านเฮานอนบ่ทันลุกกันห่าน
ผู้บ่ให้หยุดก็ว่าอย่าหยุด
ห่านพ่อโสปลาเขื่อนเพิ่นก็ได้ปลาแนวนี้มาครับมื้อนี้สงสัยเพิ่นหยุดปีใหม่กันปลาเพิ่นเลยมาส่ำนี้ครับ ปีใหม่ปีละเทื่อเนาะห่านลาบก้อยซอยจุร้านลาบก้อยซอยจุก็ยังมีคือเก่าครับคือนี่ครับตลาดเพิ่นก็จะยาวออกมาสุดนี่นะครับนี่ติดถนนดำฝั่งทางนี้ แล้วเพิ่นก็จะขายริมทางนำแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะข้าวโพดจักบาทครับซาวบาทซาวบาทซาวบาทครับพี่น้องครับเอาให้ผมในจักมัดนะ
ตัวนี้เศร้าหาหาดอกหน่อย
ข้าวโพดใหม่ๆควนทวนๆต้มใหม่ๆเลย
นี่ดา ใหญ่ๆนี่เลือกก็ได้ดอกละเศร้า
เอาถือเอาลูกถือเอา
ไป อ้าว
ไปดอกบรอกโคลีดอกกะหล่ำครับทางนี้
มันแกะให้เราบอก อันนั้น
บรอกโคลีนี่มาบรอกโคลีซุ่มกองใหญ่นี่ดอกกองละห้าสิบบาทต้นกองละเศร้า
อืม กองหน่อยซาวบาทกองใหญ่ห้าสิบโอ้ได้หลายเด้อครับเด้อมีดอกกะหล่ำดอกบรอกโคลีครับบรรยากาศแนวกินบ้านเฮา
เป็ดบ่จ้า
ตัวนี้หนูตัวเท่าใดครับหนูหนาเพิ่นตัวละร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบทุกตัวบ่แม่ <laughs> แม่ขายอยู่มุมทางนี้เด้อครับไผมาแต่กรุงเทพเอาหนูไปขัวใส่ผักดังขมครับ แซ่บๆอาหารสำเร็จสมประจอม ซุปเห็ด ของกินสำเร็จมีครับทางนี้ แกงหน่อไม้บ่เนี่ย ซุปบักหมี่ หลายอย่างหลายแนวคือเก่าครับ เห็ดบดเห็ดกระด้างก็ยังมีคือเก่านะครับบักหอยหน่วยใหญ่ๆโลละห้าสิบบาท โลละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ บักหอยบักหอยหอยจูบ เป็นถุงก็มีถุงละห้าสิบถุงละยี่สิบบาท
อันนี้รู้สึกว่าจะร้อยสิบอันนี้เก้าสิบไหมเมื่อกี้หนู
ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัด เช้าวันพุธวันที่หนึ่งมกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด